สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a Deck นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ทำคลิปในหัวข้อ เนื้อคู่ที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะคะ คลิปนี้เนาะ เรามาตามหา คู่ครองนะคะนะว่าเขาจะมี energy หรือบุคลิกยังไงนะคะ คนคนนี้นะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่นะเป็นโสดอยู่หรือว่ารอความรักนะคะ ที่อยากจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเรานะ หรือบางท่านเจอแล้วล่ะเนาะแต่ว่าทีนี้มันมีเหตุการณ์ทำให้ต้องห่างหายกันไปนะคะ เราก็อยากจะมาเปิดพลังงานหน้าไพ่ว่านะคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมนะคะ กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆนะ เริ่มจากเด็กที่ 1 เด็กที่ 2 และเด็กที่ 3 เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ เด็กที่ 1 เป็นกองการ์ดกองแรก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่ 1 นะคะ ในหัวข้อคลิปนี้ เนื้อคู่หรือว่าคู่ครองที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะคะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเพื่อนๆเนาะขอดู energy โดยรวมของคู่ครองที่แท้จริงของเรานะคะ เป็นเช่นไรนะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใบแรกนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณได้ไพ่ของ8 เหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เป็นคนขยันนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นคนเก่ง ใบนี้นะคะ4 ดาบ ความสัมพันธ์คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ เคยคุยเคยคบแล้ว หยุดนิ่งกันไปก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะ ว้าว แต่คุณทั้งคู่เป็นคู่ The Lover นะคะเพื่อนๆนะ เป็นคู่แท้ที่ ตามหากันจนเจอนะ แล้วเจอกันครั้งแรกมันเหมือนมีเซนส์สัมผัสที่ตรงกันนะ คือเราอาจจะไม่รู้จักเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอเจอกันเนี่ย ความรู้สึกเราคิดว่าคนคนนี้เหมือนเราเคยรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูไปต่อไปนะคะ 3ดาบเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่3ดาบก็คืออาจจะมีบุคคลที่3หรือมี ทางเลือกอื่นๆเข้ามาทำให้ชีวิต ความรักของคุณเนี่ยต้องวุ่นวายก็เป็นไปได้นะ2ไม้เท้าแต่คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับเรานะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาอยู่ต่างจังหวัดมีเรื่องของระยะทางปัญหา long distance นะคะปัญหาการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นความรักกันนะคะความรักที่นิ่งเงียบขาดการติดต่อสื่อสารกันไปนะอาจจะมีการแอบส่องแอบมอง เพราะยังกอดเก็บความรู้สึกยังรักกันอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะขอดูใบสุดท้ายนะคะ Energy ใบสุดท้ายเนาะ ว้าว คนคนนี้จะกลับมานะคะถ้าเป็นคนที่มีประเด็นนะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณแตกต่างกว่าคุณอาจจะเด็กกว่าก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอต้องบอกว่า คลิปนี้เป็นคลิปของคู่ครองหรือเนื้อคู่ของคุณนะคะต้องบอกว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1พลังงานหมายเลข1นี้นะคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันนะหรือมีงานหรือมีกิจการเป็นของตัวเองสามารถสร้างรายได้ด้วยมือของตัวเองนะคะเช่นงานช่างงานฝีมือนะสถาปนิกนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือมีกิจการของตัวเองเช่นเอาร้านมินิมาร์ทค้าขายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสามารถมีเงินเข้าออกทุกๆวันนะเพื่อนๆนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกับเขาเนี่ยมีประเด็นมีปัญหากันบ่อยนะถ้าเป็นคนที่ยังพูดยังคุยยังคบกันอยู่นะ เขาเรียกว่า3วันดี4วันไข้เพื่อนๆนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะนะคะแล้วพอทะเลาะเนี่ยก็เหมือนเงียบเราอาจจะเงียบก็ได้แล้วเขาก็ง้อนะคะติดต่อสื่อสารกันหรือบางท่านเนี่ยถึงขั้นที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะห่างหายกันไปนะคะนิ่งเงียบกันไปนานแล้วเนาะแต่ทั้งคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า มีความผูกพันในอดีตชาติหรือเป็นคนในอดีตชาติกลับมาคู่ The Lover นะคะ แต่การกลับมาเนี่ย จะได้มาเป็นคู่ครองที่แท้จริง มันต้องผ่านเหตุการณ์มากมายเพื่อนๆเนาะโดยเฉพาะเหตุการณ์รักสามเศร้าเราสามคนหรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยมีคนของเขาอยู่แล้วนะแต่มันมีประเด็นมีปัญหากันในเรื่องความรักในครอบครัวของเขา นะแล้วเขาก็มาเจอเราสานสัมพันธ์กันแต่ทีนี้การสานสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของ ทะเบียนสมรสหรือคบโดยที่ยัง ไม่ได้หย่านะยังมีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะหรือตัวตนของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ friendly น่ารักแล้วมีคนเข้าหาเขามากมายมีบุคคลที่3มีรักสามเศร้าเราสามคนซ่อนอยู่เนาะแต่ว่าสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องนิ่งเงียบหรือห่างหายกันไปนะต่างๆนานา คุณยังเป็นโลกทั้งใบของเขาแม่หมอต้องย้ำนะคะ FC ของแม่หมอนะคุณยังเป็นโลกของเขานะ คุณคือคนที่เขายังรักอยู่และก็อยากมาสานสัมพันธ์ คุณยังเป็นคนที่เขากอดเก็บนะคะนะเขาเรียกว่ามือก็กอดเท้าก็เหยียบศีรษะของเขาก็ยังมีแต่ เรื่องของคุณนะในสมองของเขาในความคิดของเขาก็ยังหมกมุ่นในเรื่องของคุณนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ทีนี้บางท่านถ้ามันมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันได้แล้วเขายังแอบส่องแอบมองเราได้เนี่ยเขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆเนาะ ภายใต้สำรับได้1เหรียญ เด็กหนุ่มผู้ถือเหรียญบางทีอ่ะความรักของคุณเนี่ยการเลิกลาหรือการไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเนี่ยนะ เขาเนี่ยทำตัวเหมือนเด็กๆหรือยังให้ความมั่นคงความรักของคุณเนี่ยในรูปแบบที่มันยัง ไม่แสดงออกไม่ชัวร์นะคะแต่ว่าถ้าการวนกลับมาครั้งนี้นะคนคนนี้เขาจะแสดงออก เขา จากการที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือสร้างแบบทดสอบในลักษณะที่ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะปั่นหัวปั่นประสาทคุณเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ FC ของแม่หมอนะคนคนนี้นะคะแม่หมอขอเปิดพลังงานเพิ่มนะคะว่า เขาอยู่ราศีใดนะราศีใดธาตุใดที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ เขาอยู่ราศีใดธาตุใดที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นชาวราศีมีนนะคะเพื่อนๆเนาะชาวราศีมีน มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ราศีเมษนะคะนะ เป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ เมถุนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกุมเมถุนตุลกุมนะเป็นคนที่เกิดในธาตุลมนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเกิดปีใดคะนะขอพลังงานเพิ่มนะคะเพื่อนๆชาวปีใดที่เป็นเนื้อคู่ครองที่แท้จริงของคุณนะคะเนาะ นะ ชาวปีชวดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ชาวปีจอ ชาวปีกุลนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเกิดวันอะไรนะ เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณนะคะเกิดวันอะไรแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่เพิ่มนะคะเพื่อนๆเนาะ วันอังคารนะคะนะ แล้วก็ วันเสาร์นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้นะคะนะ วันราศี หรือว่าธาตุไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่านะสามารถนะคะเข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนะวันนี้แม่หมอก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอให้คุณสมหวังความรักขอให้เจอคู่ครองที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2นะคะในหัวข้อคู่ครองที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะคะนะเราก็มาดู energy โดยรวมของเขานะคะเป็นเช่นไรนะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะเพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะถือว่านะแรงอธิษฐานจิตของเรานะคะ ถ้าคลื่นพลังงานตรงกับแม่หมอนะมันก็จะได้ไพ่ที่สวยงามหรือได้พลังงานหน้าไพ่ตามความจริงนะเพราะจิตรกรเนี่ยเขาจะวาดภาพนะคะ ตามบุคลิกลักษณะ ธรรมชาติของมนุษย์เนาะแล้วมนุษย์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีจิตที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญในการที่จะ สัมผัสนะทุกสิ่งทุกอย่างตามความคิดของเราเขาเรียกว่าจิตเนี่ยไปไวกว่าทุกสิ่งนะคะเพื่อนต้องบอกแบบนั้นนะ ใบแรกดู energy เขาก่อนเป็นยังไงนะคะ ใบแรกเนาะแทนแทนนี่ ว้าวเพื่อนๆไพ่ The Tower เกิดขึ้นเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะเป็นคนที่มีปัญหากับคุณนะบางคู่เนี่ยทะเลาะกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดจบเลิกลากัน อย่างกระทันหันบางทีเขาเรียกว่าปิดสวิตช์กันเลยไม่ทันตั้งตัวนะปราสาททรายที่เราก่อเอาไว้ ล้มลงอย่างไม่เป็นท่านะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้แม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ ขอดูใบต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูใบต่อไปนะ ได้ไพ่ของ ราชินีผู้ถือไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะที่มารับชมรับฟังคลิปเนี้ย คู่ครองที่แท้จริงของคุณนะคะนะแม่หมอคิดว่าเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดูดีมัดมั่นนะถ้าเป็นท่านชายก็มีเขาเรียกว่ารูปลักษณ์ที่นะ ผู้คนเนี่ยอยากจะเข้าหานะถ้าเป็นท่านหญิงก็บุคลิกสวยสดงดงามนะคะเธอเป็นคนนิ่งๆนะแต่มีความมั่นคงนะหน้าตาอาจจะยิ้มๆนะคะแต่พูดน้อยเนาะ แล้วก็นะเธอสามารถเป็นคนที่ทำงานได้ในทุกรูปแบบนะคะเป็นคนเก่งนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบางทีมันมีความขัดแย้ง การไม่ยอมกันนะคะ การเข้าใจผิดหรือการทะเลาะกันที่มันรู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้ก็ตัดจบอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอดูใบต่อไปนะคะ ไพ่ของ8เหรียญ เธอและเขาผู้นี้นะคะเป็นคนขยันนะ เป็นคนที่มีกิจการของตัวเองก็ได้นะงานที่เกี่ยวข้องกับงานฝีมือ ประติมากรรมหรือช่างต่างๆนะคะเพื่อนๆเนาะสถาปนิกก็ได้หรือว่า ช่างเชื่อมช่างก่อสร้างนะคะหรือว่างานที่ต้องใช้ฝีมือเย็บปักถักร้อยก็ได้เนาะ <coughs> งานที่มันมาจากความสามารถของตัวตนของเขาเองนะคะหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายนะ งานที่มันสามารถทำเม็ดเงินให้เขาได้ตลอดสามารถสร้างเม็ดเงินได้ด้วยตัวเองต้องบอกแบบนี้นะคนคนนี้เก่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูใบต่อไปนะคะ5ดาบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะคู่ครองคนนี้นะ ถ้าคุณกับเขาเคยเจอกันแล้วมีปัญหานะ เขาจะเป็นคนดื้อๆนะคะเพื่อนๆนะเป็นคนที่ไม่ยอมเราค่อนข้างจะใจร้อนเจ้าอารมณ์นะแต่ด้วยความใจร้อนและเจ้าอารมณ์ของเขาเนี่ย เนื่องด้วยเขาเป็นคนตรงๆต้องพูดแบบนี้นะคะนะบางทีอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมสำหรับเธอเธอจะตัดสิทธิ์ทันทีถ้าเป็นคนอื่นที่เจอเหตุการณ์แบบเขาและเธอก็ต้องยอมถอยหลังแล้วล่ะนะแต่ว่าคนคนนี้ยังยอมที่จะถือมีดเห็นไหมคะเพื่อนเนาะแล้วก็ดูหน้ายิ้มๆนะเหมือนคนที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นนะคะ Energy ใบต่อไป1ดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคุณเจอคนที่เขา เป็นคนที่เขาเรียกว่านักต่อสู้นะคะนะเป็นคนที่ไม่ยอมย่อท้อต่อชะตาชีวิตแน่นอน สู้ระดับเหือดขึ้นคอแล้วชนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ1ดาบเนี่ยยังไงก็ชนะยังไงก็ประสบความสำเร็จนะยังไงก็จะได้มาคู่ครองกันแต่ว่ามันเหนื่อยสุดๆต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ใบสุดท้าย10เหรียญ เหนื่อยแล้วมันคุ้มนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะเขาบอกว่าเหนื่อยแล้วคุ้ม ถ้าเขาพยายาม ให้เต็มกำลังนะ ความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันรออยู่อะ10เหรียญภาพจะมีภาพของพ่อแม่นะคะเด็กๆนะแล้วก็สุนัขนะคะวิ่งเล่นเนาะมันเหมือน เขาต่อสู้เพื่อคนที่เขารักเขาทำได้นะหรือว่าคู่ครองของคุณเนี่ยแม่หมอต้องบอกว่า1อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนแล้วนะแล้วเขาเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันล้ม นะคะนะอย่าล้างหรือเลิกลากับครอบครัวของเขา แล้วก็แบกรับภาระมากมายเขาอาจจะเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ได้นะทำงานของตัวเองมีกิจการของตัวเองหรือณตอนนี้เขามีความสัมพันธ์ที่เป็นพิษในเรื่องของครอบครัวของเขาอยากเลิกนะคะอยากตัดจบแล้วก็มาสานสัมพันธ์กับคุณนะคุณอาจจะเจอคู่ครองแบบนี้ก็ได้นะคะในมุมกลับกันนะเพื่อนๆเนาะ หรือ คนคนนี้เคยไปประเด็นกับคุณนะเคยเลิกลากันไปเคยหายกันไปแต่ความสัมพันธ์มันยังอยู่และเขาก็ มีความรู้สึกว่าเขายังแบก ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้แล้วอยากจะมาเริ่มต้นให้มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแต่มันเหนื่อยหนักนะคะเพื่อนๆเนาะสู้ระดับเหือดขึ้นคอแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ ขอดูซิว่าธาตุใดหรือ ราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะคู่ของคุณนะ ขอดูซิว่าธาตุใดราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อนๆเนาะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยนะคะเพราะเป็นการอ่านพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ ราศีเมษนะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษ นะคะ แล้วก็ ราศีกุมนะคะเพื่อนๆเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือจะเป็นชาวราศี มังกรนะคะเพื่อนๆเนาะ พฤษภกันมังกรเมถุนตุลกุมนะ ได้หมดนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ขอดูซิว่า เขาเกิดปีอะไรนะคะขอพลังงานหน้าไพ่เกิดปีอะไรคะคู่ครองของคุณปีอะไร มะโรงนะคะเพื่อนๆเนาะ ปีกุล รวมถึงปีชวดนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเกิดวันอะไรคะเพื่อนๆ ขอพลังงานหน้าไพ่เพิ่ม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆนะคะที่เลือกกลุ่มนี้นะพลังงานหมายเลข2นะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะนะ ได้ธาตุแล้วก็ ราศี รวมถึงปีนะคะนะ คนคนนี้นะอาจจะอยู่ในกลุ่มของนี่แหละปีมะโรงปีกุลปีชวดนะคะแต่ทีนี้อยากรู้ว่าวันอะไรนะเอาให้แน่ชัดนะคะคู่ครองของเราวันอะไรเพิ่มเติม เป็นคนเกิดวันอังคารนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ รวมถึง วันพฤหัส คนคนนี้ถ้า FC ของแม่หมอเป็นผู้หญิงที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เขาเป็นคนตรงๆหน่อยนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ซ่อนความเจ้าชู้นะคะตัวตนของเขาเป็นคนมีเสน่ห์เพื่อนๆแต่ก็เป็นคนขยันทำงานทำเงินเก่งนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อาจจะมีความใจร้อนบ้างเนาะ แล้วก็ทีนี้ไอ้ความใจร้อนของเขาเนี่ย มันเหมือนคนชอบปลีกวิเวกด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะคะคุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายถ้าเจอ ผู้หญิงนะถ้าเป็นท่านชายก็จะเป็นคนที่เขา ค่อนข้างที่จะ friendly น่ารักมีคนเข้าหาเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นคนขยันนั่นแหละที่สำคัญนะคะอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะวันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคลิปกองการ์ดกองที่2แต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้เจอคุณเจอคู่ครองที่ดี เจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปที่3นะคะพลังงานหมายเลข3นะคะนะ ในเรื่องของคู่ครองนะคะคู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะแม่หมอก็ขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะนะขออนุญาตในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆนะ เราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะนะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook ปณิชาด้วยนะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆนะ บางท่านแม่หมออาจจะทำให้ล่าช้านะก็ขออภัยนะคะเนื่องจาก มีภารกิจแล้วก็ติดงานเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดู energy โดยรวมของเขาก่อนเป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆนะ ขอดู energy โดยรวม King of Cup ราชาผู้ถือถ้วย ตามด้วย5ไม้เท้า แล้วก็ The Star คนคนนี้ต้องเป็นคนหน้าตาดีแน่ๆเลยเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะคนคนนี้นะมีความพราวในตัวเองต้องบอกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ สี่ดาบ แต่ความรักครั้งนี้บางทีมันอาจจะหยุดนิ่งกันไปแล้วก็ได้นะบางคู่บางกรณีนะคะคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยสานสัมพันธ์แต่ด้วยเขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะก็ได้ทำให้เรานอยหรือเราเสียใจ Ace of Wands แต่จะมีการเริ่มต้นกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะคู่ครองของคุณนะ ขอดูใบต่อไปนะคะเพื่อน Seven of Cups 7ถ้วยเขาอาจจะนำสิ่งของที่มีค่านะคะหรือของที่คุณถูกใจเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะเพื่อมาง้อคืนดีก็ได้ถ้าเป็นคู่ที่มีประเด็นกันนะคะเพื่อนๆนะขอดูใบสุดท้าย คู่ครองของคุณนะคะนะ ขอดูใบสุดท้ายว่าพลังงานเป็นเช่นไร 5 เหรียญเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะแม่หมอต้องบอกว่านะคะณพลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานสุ่มพลังงานรวมที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเลือกแต่ละกองเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกได้กองนี้ คู่ครองของคุณเนี่ยต้องบอกว่านะ เขาอาจจะมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าเช่นอายุมากกว่าหรือเป็นคนที่เฝ้ามองคุณอยู่ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะ แล้วก็คุณกับเขาเนี่ย บางทีนะคะการที่คุณกับเขาเคยคบหรือติดต่อสื่อสารกันเนี่ย มันมีเรื่องการเข้าใจผิดหรือการทะเลาะการไม่เข้าใจกันนะบาดหมางกันเนาะเนื่องด้วยเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีก็ได้เพื่อนๆเขาและเธอเป็นคนที่บุคลิกดูดีนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนการติดต่อสื่อสารนะคะสามารถเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงได้คนนี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะอยู่ในแวดวงบันเทิงได้หรือว่าเขาเรียกว่าต้องเป็นคนที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่ในที่ที่เป็นจุดสนใจของผู้คนหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะคะเหมือนดวงดาวนะณตอนนี้เขามีความสวยสดงดงามมีความพราวนะ แล้วก็นะคะระหว่างเขากับคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนอยู่สภาวะพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะถ้าเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วเนี่ย เขาต้องต่อสู้เพียงลำพังอย่างหนาวเหน็บนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือสภาวะนี้นะคุณเจอคนที่เขาเนี่ย เหมือนเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักและก็ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายนะเธอและเขาต้องต่อสู้เพียงลำพังเข้มแข็งอดทนสู้สภาวะนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะตอนที่คบกันครั้งแรกเนี่ยบางที เนื่องด้วยเขามีตัวเลือกเยอะแล้วเขายังไม่สานสัมพันธ์ที่มัน มั่นคงกับเรานะทำให้มีประเด็นกันเกิดขึ้นห่างหายกันไปนิ่งเงียบกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วแต่ต่อจากนี้นะคะคนคนนี้แหละที่เขาเป็นคู่ครองของคุณแล้วเขาจะกลับมา การกลับมาครั้งนี้เขาจะทำตัวให้ดีกว่าเดิมสานสัมพันธ์หรือมีโครงการที่มัน วางแผนในชีวิตให้เกิดความมั่นคงระหว่างเขากับคุณเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆนะ คนคนนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะที่โดดเด่นนะแล้วก็เป็นชาวธาตุลมได้นะคะเพื่อนๆรวมถึงชาวธาตุน้ำธาตุดินได้ด้วยวันนี้มาครบทั้ง3ธาตุนะคะเพื่อนๆนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะในเรื่องของความรักคู่ครองของคุณนะบางทีเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะเหมือนเขาเคยผ่านชีวิตที่มันไม่ดีมาก่อนเนาะแล้วก็ต้องต่อสู้ฟาดฟันนะเข้มแข็งอดทนสูงท่ามกลาง สิ่งที่มันเลวร้ายในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่า เขาคนนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของชาว นะราศีอะไรเพื่อนๆนะคะ นะ เป็นชาวราศีเมษนะคะเกิดเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือว่าชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะเมษสิงห์ธนูประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็ อยู่ในกลุ่มของชาวเนี่ยราศีธนูที่โดดเด่นนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่าเกิดปีอะไรคะคู่ครองของ FC แม่หมอกลุ่มนี้นะอยู่ในปีอะไร ปีชวดนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนขยันเข้มแข็งอดทนสูง ปีมะแม่เป็นคนหาเงินเก่งนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ปีจอนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูซิว่าเขาเกิดวันอะไร วันอะไรที่แน่ชัดนะคะนะราศีปีวันให้ครบเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ วันพฤหัสนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็วันเสาร์ ตามด้วยวันอังคารนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยคุณอาจจะเจอคู่ครองที่เขาเป็นคนตรงๆนะแล้วก็มีความยุติธรรมแต่อาจจะซ่อนด้วยความเจ้าชู้สักหน่อยหนึ่งอารมณ์ร้อนนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งมีโรคส่วนตัวสูงนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้แม่หมอต้องเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook by ปณิชาด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ